กราบสวัสดีนานาทุกท่านครับผม มาครับ มื้อนี้ผมสิมาใส่ นี่ครับ ตุ้มกุ้งครับผม มื้อนี้กับใหญ่จัดเต็มเลยครับ 11 หลังเนาะ มาเบิ่งนำกันครับ ว่าสิได้บ่ เหยื่อก็จะเป็นหัวอาหารใส่ปลาแดกครับ มารับชมนำกันครับผม ว่าสิได้บ่ นี่ครับ สภาพหมายเฮาก็เป็นสระเนาะ เป็นสระแถวนี้ ก็จะเป็นสระที่ไหล น้ำมันจะไหลมาตั้งแต่พุ้นเด้อครับ แจนน เดี๋ยวผมจะใส่อ้อมสระเลยครับ 11 อัน มาลุ้นมาชมเบิ่งกันนำกันเนาะครับเนาะ ว่ามันสิถืกหลายปานใด ไปกันครับ นี่ก็ใส่เทื่อแรกครับ นี่เพิ่งสั่งมาก็มาใส่เลย ครับผม ไปลองเบิ่ง เปิดซิงอุปกรณ์ดักกุ้งครับ ไปกันครับ ครับผม ลักษณะเหยื่อหอมดีขนาดครับ หัวอาหารใส่ปลาแดกครับผม มันก็จะเป็นยุ่ยๆ ครับ เวลากุ้งมาตอมเนาะ มันก็จะกินได้ มันก็จะล่อหอมครับ หัวอาหารปลาดุกหอม ล่อกุ้งเข้ามา ไปเบิ่งตอนใส่เลยครับ โอ้ เซเซ นะครับผม นี่หลังแรก กวาดออกครับ ขี้เหงื่อ ใส่พอท่วมๆ มาเบิ่งครับ ว่าสิถูกบ่ ใส่ทั่วหมดละ ไปครับผม ยามมื้ออื่นเช้า กราบสวัสดียามมื้อเช้าครับ มาครับผม สิพาไปเบิ่งตุ้มเนาะ ไปกันครับ นี่ตอนก็ฝนบ่ค่อยตกหลายมื้อแล้วครับ ตอนก็น้ำบ่ท่วมนะ เริ่มแห้งแล้วตอน ได้บ่น้อ นี่ครับผม หลังแรก หลังสอง หลังสาม ใส่ 10 กว่าหลังครับ ใส่อ้อมหมดเลย ได้เท่าใดก็เอาครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผม มาลุ้นหลังแรกกันครับ ได้เท่าใดเฮาก็จั่งว่ากัน เปิดเบิ่ง คือบ่เห็นหยังไต่ขึ้นมาเลยเนาะครับ เอ้ย เข้าให้บ่เนาะ ปื้ม โอ้ ได้อยู่ครับ โดยรวมแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ แหเจาะหนึ่งครับ พอได้ปนครับนี่ ไปหลังต่อไปเลยครับ เบิ่งอีกหลังครับผม ว่าสิมีตัวบ่ มาเบิ่งครับ หลังนี้ อึ๊บ โอ้ ได้อยู่ครับ ติดเต็มเลย โอ้ กำลังสิมีตัวเข้าก็มีครับ โอ้ ปลา ปลากระไดเนาะ เข้าไป เข้าไป นี่ครับ พอได้อยู่ครับผม ได้เล็กได้น้อย พอไปเติมกันครับ หมานๆ ครับผม หลังที่สอง ไปต่อเรื่อยๆ ครับ อีกหลังนี่ก็ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ อีกหลังครับ โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ อึ๊บ โอ้ ได้คือกันครับ อาจสิบ่หลาย แต่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน มันได้หลายปานใด โอ้ ได้อยู่ครับ ยอมหนึ่ง นี่ครับผม ผลงาน ทั้งปลาทั้งกุ้ง เข้าคือกันครับ ไปกันครับ ต่อๆ เรื่อยๆ ลุ้นหลังต่อมาครับ นี่ หลังนี้เป็นจั่งใดน้อ ปึ๊บ โอ้ ปลาเข็งกับเข้าครับ <laughs> ปลาเข็งใหญ่ เอ้ย ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งนา เข้าคือกันครับ <laughs> เข้าฮอดปลาครับ ปลาเข็งกับเข้านะ โอ้ เหยื่อทับ หมานๆ ครับ นี่ นะครับ ไปแกะอยู่บ้าน เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ มาเบิ่งกันครับผม ปลายังได้กินหัวอาหารมันก็เข้ามาหมดเลยครับ กะปูก็ยังเข้าเนาะ โอ้ แกะยากแท้ มาเบิ่งครับผม มีบ่ ปึ๊บ อุ้ย ปลากัดเข้าบ่ โอ้ แม่นเว้ย ปลามัดครับ บ่แม่นฟอร์ดปลากัดครับนี่ ฟอร์ดนี่มันมีหลายฟอร์ดเนาะ ฟอร์ดปลากีเดิดก็แม่น ฟอร์ดปลามัด ปลากัด นี่ครับผม ได้มาอีกยอมหนึ่งครับ หมานๆ ไปกันครับ ลุ้นเบิ่งหลังต่อมาครับ โอ้ย แกะยากแท้ เอา มาเบิ่งครับ อุ๊บ โอ้ เกาะ โอ้ย บ่ได้มัด <laughs> ลุบแล้ว ลุบแล้ว โอ้ย ออกหมดเลยครับ ลืมมัด โอ้ <laughs> มีปลาค่อเข้า ซ่างมันเถอะเนาะ ให้มันออกไปเถอะ โอ้ย ลืมมัด <laughs> โอ้ย ลุบแล้วตัวนี้ ไปครับผม สงสัยฝ่าวเมื่อวานนี้ ลืมมัดจ่อย ปลาออกหมดเลยครับ โอ้ ปลาหุบครับพุ่น เมื่อกี้ แม่ตามาปักเบ็ดอยู่ครับ สานี่ เดี๋ยวสิลองมาปักเบิ่งสักมื้อ แก้มืออีกหลังครับ หลังเมื่อกี้ก็ลืมอันนี้เนาะ ลืมมัดดากมันครับ โหดแฮง มาเบิ่งครับผม ได้ปะตัวนี้ อุ้ย โอ้ย นี่ก็ลืมมัดคือกัน โอ้ย ลืมมัดสองอันเลย ลุบแล้ว บัดนี้ผมลืมมัดสองอันเลยครับ โอ้ อันพวกนั้นสิลืมมัดอีกบ่น้อบัดนี้ <laughs> ไปต่อเรื่อยๆครับผม สามหลังสุดท้ายเนาะครับ หลังนี้ใส่นี่ จะใส่แจโดนนำ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้ครับ อีกสามหลังสุดท้ายครับ ถ้าลืมมัดอีกนี่ โอ้ ซวยเลยเด้นี่ครับ ได้ละ ลืมมัดอยู่ โอ้ บ่ลืมครับ ใครเนี่ย โดยรวมก็พอได้อยู่ครับ นะ พอได้เติมกันอยู่ข้างล่างครับ หมานอยู่ครับนี่ ไปกันครับ เบิ่งหลังต่อมาเนาะครับเนาะ อุ้ย กบโดดเมื่อกี้ครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่ โดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย ถ้านี่บ่ท่วมก็บ่ตายครับปลา โอ้ แกะยากแท้ แกะแล้วครับ ลากออกมาเบิ่ง ได้อยู่ครับ นิดหน่อย บ่ถึงกับหลาย แต่ก็เข้าดีอยู่ครับ โดยรวมนะถือว่าได้อยู่ นี่ครับ โอ้ กบโดดอีกโตแล้วครับคุณ นี่เนาะ ได้อยู่ นิด ได้อยู่ครับผม พอได้ไปเติมกันครับ เก็บครับ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปยามอีกหลังเนาะ อยู่ทางพี้ เบิ่งอีกหลังกันครับ ได้บ่ โอ้ พอได้อยู่ครับ พอได้กินเด้อ ได้อยู่ครับผม มื้อนี้หมานอยู่ครับ ไปครับ สรุปแล้วก็ยามหมดแล้วครับผม ได้หน่อยได้หลายเดี๋ยวเราไปเนี่ยไปร่วมยอดอยู่เฮือนครับ ทั้งหมดที่ผมใส่นี่ก็10อันเนาะแต่ว่าผมเอามา11แล้วครับ แต่ได้ใส่ได้แค่10เพราะว่าเหยื่อมันบ่พอเนาะครับเนาะ ใส่แค่10อัน ไปครับผม ไปร่วม ยอดเบิ้งอยู่เฮือนมันสิได้หลายปานใด ไปกันครับ กับบรรยากาศ สวยเติบแล้วครับนี่ อยู่ทงไฮทงหน้า